ครับ สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาสวนทุเรียนอุ้ยสองเหมือนเดิมครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกทุเรียนใหม่มื้อนี้ครับ ประมาณ 60 ต้นนะครับพี่น้อง วันนี้พ่ออุ้ยปลูก 60 ต้น 60 ต้น แต่ว่าบางช่วงแกเพิ่นก็จะปลูกไอ้เงาะเสริมไปนำครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิได้กินได้หลายอย่างพร้อมๆ กันนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนทุเรียนอุ้ยสองครับพี่น้อง ปลูกแล้ว 60 ต้น 60 ต้นเด้อครับ แล้วก็มีเงาะแหน่เสริมแหน่บางร่องนะครับพี่น้อง ลาวบอกว่าสิได้ให้ลูกให้หลานได้กินนะ 60 ต้นครับ ตอนนี้ก็เป็นการดูแลรักษา การเบิ่งนู่นเบิ่งนี่เบิ่งนั่น เพิ่นก็สิว่าให้ผมเป็นผู้ซอยดูแลอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องหาวิธีการเฮ็ดให้มันงาม เฮ็ดให้มันรอดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็สิใช้ความสามารถที่มีอยู่หรือประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดสวนผมเองนะ มาซอยของอีพ่อลาวให้รอดให้ได้นะครับพี่น้องเนาะ แต่สิ่งหนึ่งสวนนี้ผมบอกเพิ่นให้ปลูกโดยที่ไม่ต้องตัดต้นยางพาราออกครับพี่น้อง เพื่อจะใช้เป็นฮ่มคือเก่าก่อน ประมาณจักปีหน้าหรือปีฮื้อน่ะ จะสิได้ตัดต้นยางพาราออกนะครับพี่น้อง เอานี่คือสูตรผมเองนะครับ ผมคิดว่าบ่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าผมเคยเห็นนะ สิว่าสูตรผมเองก็แม่น ผมเคยคิดไว้นะ แล้วผมก็ไปเจอสวนประสบการณ์ตรงด้วยสายตา คือสวนคุณแม่หนูเพียรอยู่บ้านนาเพียง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพิ่นปลูกคือกันนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ตัดต้นยางออกจังซี่ล่ะ ของเพิ่นตอนนี้เพิ่นตัดออกแล้วครบ 2 ปี เพิ่นถึงตัดออกครับ อันนี้ก็คือกันครับ อันนี้ของพ่อสองก็คือกัน ผมก็บอกว่าให้พ่อปลูกไปก่อนประมาณจัก 2 ปี พ่อค่อยตัดออกเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเฮาทดลองเบิ่งได้นะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมคิดว่าทุเรียนนี่เป็นพืชไม้ป่า เดี๋ยวจั่งใดถ้าเฮาเอาไว้แบบนี้ก็น่าจะมีปัญหา เพราะว่า 2 ปีถึงตัดต้นยางพาราออก หลายๆ คนก็สงสัย เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ทับต้นทุเรียนเวลาเฮาตัดออกครับ ผมคิดว่าบ่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าอีก 2 ปีต้นทุเรียนก็จะโตขึ้นนิดเดียวเอง ก็ประมาณจักเมตรกว่าๆ เนาะ ดีแล้วเพิ่นก็สิสามารถดึงออกได้ หรือจะขึ้นไปฮ่อนง่าออกก็ได้เนาะครับ บางสิ่งบางอย่างทำให้มันยาก เฮ็ดให้มันยากไว้ เดี๋ยวมันก็สิง่ายในอนาคตต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสวนนี้ในความดูแลของผม ผมก็จะดูแลให้เพิ่นโดยสุดความสามารถผมละ จากประสบการณ์ที่ผมปลูกเองในสวนผม อาจจะบ่ดีเท่าที่ควร หรืออาจจะรอดหรือไม่รอด พี่น้องแฟนเพจลูกสาวหล่าผู้ที่ติดตามผมก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ผู้ขอให้ผู้ที่ปลูกทุเรียนอยู่ตอนนี้ จงประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดสวนทุเรียนสู่คู่สู่คนครับ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเสียงคำพูดคำจายังบ่ชัดเจนปานใด เพราะว่ายังอาการไข้ยังบ่หายเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับ สำบายดีครับ